โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connection ครับ Naruto X Boruto ตอนแรกจะเป็น Naruto and Boruto <laughs> ต้องเป็นตัว X นะ เอาละวันนี้ เมื่อวานเราตัวอะไรวะ ตัวน้ำแข็งนะจำไม่ผิด ก็คือ โอเค เมื่อวานก็คือฮาคุ ลูกสมุนของซาบุสะครับ ก็คือเด็กที่เก็บมาเลี้ยงอะนะ ช่วยเรียกว่าช่วยเหลือมาเป็นพวก หรือเปล่า โมโมจิ ซาบุสะนะครับผม แขวนสะบั้น ทำไมเรียกว่าแขวนสะบั้นวะ คาถาน้ำกระสุนวารี คาถาสังหารไร้เสียง มาดาบสะบั้นหัวซาบุสะ จะเหี้ยมเกียมสักแค่ไหน มาดูกัน ไม่ใช่สัมภเวสีนะ นี่คือยังมีชีวิตอยู่ นี่แน่ ว่าไง โอ้โหดาบโอ้โห เมื่อกี้เรากด skill เหรอวะ ทำไมดาบมันดูเหวี่ยง หนึ่งอ๋อถีบ นี่เรานี่หว่า เฮ้ยทำไมมันไม่เหวี่ยงดาบวะ เพราะอะไรอ่ะ หนึ่งดูดิ ถีบแล้วไปไกลเลยอะไรวะ หนึ่งสองสามโอ้โห เหมือนปุ่มผมมันแปลกๆ เอาไหมหนึ่งเนี่ยทำไมไม่ฟันวะ นี่ต้องอย่างนี้เหรอ รู้สึกว่าดาบมันจะหนักนะ เอาใหม่ดิ ทำไมมันไม่ง้างดาบเนี่ย หรือว่า ผมว่าเป็นที่ปุ่มนี่นะ ไม่ได้จับเลยคราวนี้ หมดแล้วผ้าหมดคาถามังกรวารี แล้วก็แขวนสะบั้น หมดแล้ว จับยากเว้ย มาเด้มาเด้ คือผมเหวี่ยงดาบไม่ออกอ่ะ ทำไมวะดาบหนักขนาดนั้นเลยเหรอ แขวนสะบั้นหัว วับโอ้โหมาได้โคตรไกลอ่ะ มังกรวารี ฟันฟันฟันนี่แน่ จับไม่สำเร็จ แย่แล้ว มานี่ลีใจเย็น มาดิ จับนี่แน่จับสำเร็จคุกน้ำเอ้ยแยกร่างขึ้นมาไอ้นี่ว่ะ ข้าไม้ตาย คาถาหมอก เมื่อกี้มันเรียกว่าคาถาหมอกอำพรางเนี่ย คาถาหมอกอำพัง
隠れの術。
พรางกายคาถาหมอกพรางกายว้าคาถาไร้เสียงสังหารได้สิ พอมีความทะเยอทะยานฉันถึงได้ต่อสู้ เสร็จฉันละ ย่า นี่เหรอคาถาไร้เสียงของนายอะ
なんだてめえは。
อะไรกันอะไรกันแกนี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย
何の足しにもならねえ。
ผมมีปัญหาเรื่อง ตีว่ะเฮ้ยทำไมมันเหมือนแบบมันเตะไปทีเดียวเห็นไหมสังเกตดิมันไม่ยอมเอาดาบมาฟันว่ะ หรือว่าปุ่มกดฟันมันพังวะไม่น่านะ ทำไมมันเตะแล้วมันก็ไม่ยอมง้างดาบ แค่เตะ นี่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 เหมือนดาบมันหนักเลยไหนนี่ดาบมันหนัก ดาบมันหนักเหรอคาถามังกรวารี ซาบุสะเป็นลินจาใช้น้ำนะครับผมลินจาคาถาน้ำรู้จักไหมครับวับ วับ ตาม ฟันฟัน เตะเตะอ้าวตีออกแล้วแสดงว่ากดเบาไป หนึ่ง หนึ่งนี่อีกแล้วอีกแล้วอะไรวะ เหมือนกับพอไปใกล้ๆแล้วมันจะเตะไม่ค่อยจะฟัน มาตาม อะไรครับ แวบ จับ คุกน้ำสังหารอ้าวตายเลยหรือ
なんだてめえは。
อะไรกัน
何の足しにもならねえ。
แกนี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะไรกันอะไรกันครับผม จะอะไรกันอย่างเดียวเลยไม่ได้ คุกน้ำ เนี่ยตั้งชื่อว่าคุกน้ำ เหมือนท่าคุกน้ำของไอ้ฉลามเลยว่ะ นะ ดูที่คาดหัวก็น่าจะรู้ว่ามาจากประเทศเดียวกันเอ้ย มาจากหมู่บ้านเดียวกัน ลินจา ถอนตัว คิริงาคุเระใช่ป่ะนี่คุกน้ำแล้วก็ฟันด้านหลังไงคาถามังกรวารี ดาบแขวนสะบั้น โอ้โหเป็นไงล่ะครับ มา หนึ่งสองจับ แล้วก็ฟันเอ้าทำไมตายง่ายจังครับ
忍び刀七人衆の名は
กลุ่มเจ็ดดาบนินจาไม่ได้ดี
伊達じゃねえんだよ。
ไม่ได้มีดีแต่ชื่อหรอกนะ1 ใน 7ดาบนินจาอ่ะเฮ้ยไม่มีขีดค่าบนหน้าผากแสดงว่าไม่ใช่นินจาถอนตัวเลย เนี่ย ก็สมัยเริ่มเรื่องนารูโตะแรกๆก็เจอตัวนี้เป็นตัวแรกเนี่ย ตอนนั้นนินจายังแบบว่า สู้รบกันเองอยู่เลย แต่ละหมู่บ้านนินจายังสู้รบกันเองอยู่ยังไม่ได้แบบว่า มาเซ็นสัญญาแบบว่า สงบศึกหรือว่า ไม่ลุกรานกันอะไรแบบเนี้ย พอมาสมัยหลังๆก็มีแบบว่าสัญญาไม่ลุกรานกันช่วยเหลือกัน รวมหมู่บ้านนินจาให้เป็นหนึ่งเนี่ย เพราะนารูโตะเลยนะ หมู่บ้านนินจาทุกหมู่บ้านเลยรวมเป็นหนึ่งเลยใช่ไหม มาแล้ว มังกรวารีระยะไกล มันเรียกกระสุนนะกระสุนมังกรวารี ยา ฮึซุป นี่แน่นี่แน่แขวนสะบั้นเป็นไงล่ะมาฟัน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 ดาบสะบั้นหัวอันนี้เป็นแทงนะครับอันนี้จะโจมตีลงข้างล่าง ลงข้างล่างลงข้างล่างเป็นยังไง เฮ้ยถ้าลงข้างล่างเท่ว่ะ ไม่โดนแม่หนูน้อยย่า ย่า เท่เท่อูแรงนะ แวบป้องกัน จับคุกน้ำขังคาริน ไม้ตาย คาถาหมอกพางกาย สังหารไร้เสียงเพราะมีความทะเยอทะยานฉันถึงได้ต่อสู้ เสร็จฉันละ ฉันอยู่ข้างหลัง มันลุ้นตอนระเบิดพลังจะเป็นยังไงเนี่ย มีความสามารถเท่านี้ แต่เป็นลินจาเหรอตลกสิ้นดี ไอตัวนี้ต้องเจอกะ คาคาชิดิเอ๊ะ ในเนื้อเรื่องในเนื้อเรื่อง ดึม โอโรจิ ซาบุสะ มา ป้องกันเฮ้ยฟัน ฟัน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  ขึ้นข้างบนดีกว่า จงขึ้นไปข้างบนซะ ขึ้นไม่สำเร็จ ขึ้นไม่สำเร็จวับจะกัดเหรอจะทุ่มเหรอ จะทุ่มเหรอครับ จะทุ่มเหรอฟันฟันอ๋อขึ้นแล้ว เฮ้ยซุบถอยจับ อึ๊บ ไม่นะวับไม่โดนคาถาน้ำดีกว่า กระสุนมังกรวารีตามติดตัววับฟันวับวับวับ 1 2 3คุกน้ำซุม ซา ว่าไงล่ะซุบฟันลงล่างสักหน่อยตายไหม ดาบมันใหญ่กว่ามันจะง้างมันก็เลยนานหน่อย เฮ้ย พางกายคาถาพางกายอ้าวไอ้คาถาพางกายแม่งฝ่ายตรงข้ามต้องบุกเข้ามาว่ะ อ้าวโดนเฉย เพราะความทะเยอทะยาน ฉันถึงได้ต่อสู้ เสร็จฉันละเจ้าโอโรจิอ้าฮ่า เฮ้ยคาถาหมอกเรากระจายออกมาโดนอ๋อหรือว่าโอโรจิพุ่งเข้ามาหาเราวะ ไม่ได้เรื่องเลย อันติเราโอ้โหดูดิใช้ท่วงท่าน้อยได้เอเลย ก็จังหวะมันได้ เดี๋ยวเปิดด้วยกระสุนวารี กระสุนวารี นะ กระสุนมังกรวารีหัว ท่าไม้ตาย คาถาหมอกพรางกายอ้าวไม่เข้ามาเหรอคาถาหมอกพรางกายฟิง อันแน่หลบได้ คุกน้ำ ป้องกัน คาถาหมอกพรางกาย ไม่สำเร็จนะมันต้องฝ่ายตรงข้ามเข้ามาอย่างนี้ ฟิงเรียบร้อย นี่คือเห็นท่าไม้ตายเต็มเต็ม กระสุนมังกรวารีฟิวงำเป็นไงเห็นมังกรไหมล่ะ ฟันโฟเชะ ง้างดาบนานมากนี่นี่นี่ย่าขึ้นไปตาม ย่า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 ตาม ย่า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 คาถาหมอกพรางกายฟิง กระสุนวารีมังกรวารีไม่โดน นี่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 เอาธรรมดาไปแทงดาบดาบแทงดูเลือดมันเด้งดิ ชาร์จกาแป๊บ คาถาหมอกพรางกายฟิงเรียบร้อยเดินเข้ามาดุมๆ
野望がある。だからこそ
พอมีความทะเยอทะยานฉันถึงได้ต่อสู้ไงล่ะเสร็จฉัน ไม่แน่หาข้าไม่เจอหรอก ข้าใช้หมอกพรางกายก็บอกอยู่ จะเรียกคาถาสังหารไร้เสียง มีความสามารถเท่านี้ แต่เป็นลินจาเหรอตลกสิ้นดี เก่งนะ แต่ไม่ค่อยเห็นความสามารถของดาบเลยว่ะ มันคุยว่าเป็น1ใน7ดาบนินจาแต่ไม่ค่อยเห็นความสามารถของดาบเลยว่ะ คือดาบมันพัง ถ้าดาบมันพังมันก็สามารถ ฟื้นฟูดาบขึ้นมาใหม่ได้อะเข้าใจไหม ด้วยกินดาบกินเลือดมันเรียกดาบกินเลือดนะ ความสามารถดาบมันแค่นั้นอะ <laughs> ความสามารถดาบมันแค่นั้นอะ คือถ้าดาบหักดาบเสียอะไรไปมันก็จะดูดเลือดเท่านั้นดาบก็กลับมาเหมือนเดิม
もういい。終わりにする。
มา ระเบิดพลังซาบูสะ แค่เนี้ย จับ เหมือนเดิมกระสุนมังกรวารี เอาไป ฟิวแค่เนี้ย อ่าฮะไม่โดนหรอกเหมือนเดิมเลย ฟิว ท่าเหมือนเดิมหมดเลยแต่ท่านี้ล่ะ ว้า แขวนสะบั้นหัว แขวนสะบั้นหัวไม่ค่อยได้ใช้เลย มันโดดไกลมากโอ้โหดูเลือดดิ แขวนสะบั้นหัวอ้าว แปลงร่างทำไมแกซาสึเกะฟับ แหมหลบได้หลบได้ หลบก่อนหมดซุปป้องกันโอเค คนกำลังชาร์จจักระข้ามา ป้องกันดาบสะบั้นหัว ฟับ แวบจับ ฮึบจับได้ก่อนซาสึเกะ ทางกายด้วยหมอกฟิงเรียบร้อย
野望がある。
เพราะมีความทะเยอทะยาน
だからこそ俺は戦う。
ฉันถึงได้ต่อสู้
取ったぜ。
เสร็จชละเจ้าซาสึเกะตอนโต
勝負あり。
เพราะคาคิชิเจ้าถึงได้รอดมาได้นะซาสึเกะ ไม่ได้เรื่องเลย
話にならねえな。
เป็นไงล่ะ ก็ได้เองว่ะ ถ้าระเบิดพลังแล้ว ตีแรงขึ้นแค่นั้นแหละไม่มี ท่าใหม่ๆเลยเดี๋ยวลองฟันนี้ เมื่อกี้ก็ใช้ แคว้นสะบั้นเหมือนเดิม
しますか。
มังกรวารีเหมือนเดิม แล้วลองฟันธรรมดาเนี่ยมีมังกรวารีเพิ่มอีก2ตัว ย่อย่อเนี่ยเหมือนเดิม แทงดาบชึกเนี่ยเหมือนเดิมก็มีแค่แดงๆบนหัว เพิ่มเข้ามาย่า ย่า ว้า ว้าอัดมุม มังกรวารี หมดวับจับ แวบจับ จับไม่โดนมังกรกระสุนวารี มองไม่เห็นกระสุนเลยเว้ย อ้าวเข้ามาใกล้ขนาดนี้ก็สะบั้นดีสะบั้นดี สะบั้นระยะขนาดนี้ระยะขนาดนี้ไง กิ้ง ปาดกระจายเหรอกึ่งกึ่ง แปลงร่าง เอากระสุนวารีไป มังกรวารีเฮ้ยเมื่อกี้มันเหมือนแบบมีดีเลย์หน่อยๆ ถอยหลังก่อนเลยเหมือนเดิมท่าเหมือนเดิมเราปล่อยแล้วก็พุ่งไป พุ่งตามกระสุน ได้อยู่นะพุ่งตามกระสุนไป เป็นคอมโบได้เลย คาถาหมอกพรางกายฟิงนึกว่าพุ่งเข้ามาหมอกพรางกาย ฟิง ไม่สำเร็จว่ะ คาถาหมอกพรางกาย ซึม เจ้าจะตายแล้ว คาถาหมอกพางไกล
隠れの術。
ซึมอ้าวหนีทำไมล่ะ หนีทำไมล่ะอุตส่าห์จะปิดฉากด้วยท่าไม้ตายแล้วหน่อย คาถาหมอกพางไกล เรียบร้อยร้อยคู่ต่อสู้เข้ามาครับ
野望がある。だからこそ
ผมมีความทะเยอทะยานฉันจึงได้ต่อสู้
俺は戦う。取ったぜ。
ซึม แค่มีออร่าสีแดงๆมาข้างหลังแค่นั้นเองเฮ้ยแต่เมื่อกี้เหมือนกดใช้มังกรที่อยู่ด้านซ้ายนะ
勝負あり。それで忍びをやっているとはな。
มีความสามารถเท่านี้แต่เป็นนินจานะตลกสิ้นดี
笑わせんよ。
กดมังกรเสร็จนะแล้วก็พุ่งเข้าใส่ได้นะ ใช้จังหวะ เพราะเหมือนมังกรมีดีเลย์หน่อยมันจะออกมาทีหลัง สังเกต ดีๆ โหดอยู่ไอ้ดาบไอ้แคว้นสะบั้นหัวก็โหดอยู่นะ มันแบบว่าปุ๊บหมุนตัว กดค้างแล้วมันจะพุ่งไปไกลมั้ง ลองสังเกตดีๆ
戦闘開始。
มา
鬼人の恐ろしさ。
โอเค อ้าว งานงอก มาดิสู้กัน เอ้ยเฮือ บ้าบอ มังกรกระสุนวาลี เห็นได้เหมือนมีดีเลย์ มัน ดาบสะบั้น อ้าวหมดแล้วหมดแล้วถอยก่อนอ้าวหมดด้วยนี่ครับ แวบ นี่ไงเห็นนะมันจะควงกึบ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  แต่ถ้าไกลๆ กดค้าง นี่ไงแต่ถ้าใกล้ๆมันก็จะ ใช้ได้อยู่นะดาบสะบั้นหัวใช้ได้อยู่นะ กระสุนมังกรวารี งำ <laughs> โดนงำ
鬼人の恐ろしさ。
ใช้ได้เข้ามาเฮ้ยซุปแล้วก็พุ่งเข้าใส่เห็นไหมมังกรมาที่หลังเห็นนะเอาใหม่เอาใหม่ แวบถอยหลังมังกรแล้วก็พุ่งใส่นะ เฮ้ยยักหลบ ดาบสะบั้นบับ หลังก่อน วับเรียบร้อยเฮ้ยโหดอยู่
なんだてめえは。
อะไรกันแกนี่
何の足しにもならねえ。
ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไอ้โหด ไอ้ดาบสะบั้นแคว้นสะบั้นเนี่ยใช้ได้เลยอะ ตอนแรกก็ใช้ไม่ค่อยเป็นพอใช้แล้วโอเค ใช้ระยะประมาณแบบว่าอย่าประชิดมากถ้าประชิดมากก็ควงหลายตลบแต่ว่า ใช้ระยะกลางโอเคสุด แล้วก็ไอ้ระเบิดพลังอะ มังกรกดมังกรเสร็จแล้วก็พุ่งเข้าใส่แล้วมังกรจะตามหลังมาไปโอ้โหใช้ได้คอมโบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ